ทนรอพี่บ้าง สิหาทางแวะไป ให้เห็นใจคนมีเมีย โอ้จอบลอยสิลงบ้าน รอบ่นานเด้อน้องเมียเผลอเจอกันไหม คำเอ่ย ถึงบ่เป็นเมียใหญ่พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอายแม่นดังกันเด้น้อย คนงามเอ่ย เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสามีเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยา ไม่ใช่กลัว เพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะและพี่จะไปหา ที่รักจ้าอย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยปากเคยปล่อยอดใจคอยขอเวลาพี่บางละทางน้องยังเอาคอยและเจ้าหูกันแค่สองคนนักกันมานานนและบ่เคยมีเลยราว ยอมเสียสาวให้ไม่แค่ใคร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ละให้โอกาสแมว ชื่นชมแล้วรสรักไม่จางบางคืนนอนละหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูก ลึกซึ้งและด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ บางขึ้นเมื่อละเพ้อไปไล่เล่าบางขึ้นเมื่อละเพ้อไปไล่เล่าละเมื่อเอิ้นเสือเจ้าจนเมียให้และถามบ่อาจห้ามใจพี่ไอ้เศร้ากินหุงบ่เฮาทำผิดแต่ก็ลืมบ่มีได้ วันไหนละถ้าโอกาสมี ที่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจ ตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกันความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัว ใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตะวันอย่าน้อยใจ เป็นจังไหนถือว่าเป็นเมียอายเป็นจังไหนถือว่าเป็นเมียอายบ่หมายวังพะปล่อยอดทนเด้อผู้หน่อยเห็นใจอายแน่นอนพี่ก็รอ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 พี่ก็รอถ้าจอบลอยลงบ้าน คิดถึงตาหวาน ทุกแลงเศร้าโอ้ ย ขอบคุณครับหมอลำรอเมียพี่เผลอครับมีคน request มาว่าอยากฟังหมอลำขอบคุณครับ